อย่านางเดือดแล้วเอาน้ำไม่ลงเลยนะจ๊ะ ว้าว นี่ผักก็มีหลายอย่างค่ะนี่มีบวบ มีเอื้องหมายนา ลูกโดด มะแข้งน้ำค่ะ เดี๋ยวเราผักสุกค่อยผักขาดตบท้ายนะจ๊ะ โอ้เอาไปได้ผักขมมาใส่อีกเนาะ ตามด้วยผักคะจ้ะ โอเคเลยป่ะเนี่ย
โอ
นออ่อนสามารถใส่แกงหน่อไม้ได้
้ อุ้ยอ่อนสวยด้วยวะ
อ่อนสวยค่ะเนี่ยยังอยู่เนี่ย แต่ว่าถ้าอ่อนก็นี่มันจะเป็นพันเกี่ยวขึ้นมาก็หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ที่เป็นเกี่ยวลักษณะพันขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ลักษณะใบมันบานแล้วแต่ว่าก็ยังใส่ได้ถือว่าอ่อนเยอะ
พวกนี้แกงได้ปะพวกนี้
พวกนี้มันจะแก่ค่ะ
มันแก่แล้วเนาะ
ได้ก็จะได้ช่วงปลายค่ะเนี่ย นี่
เรื่องไม้นา
จ้าเอื้องหมายนา ถ้าดอกเขาเคยเห็นดอกบ่
นี่ว่า ดอกยังเลย
ดอกลักษณะ จะเป็นดอกสีแดง เดี๋ยวเวลาออกดอกไปเบิ่ง
นี่ค่ะลักษณะต้นใบเขามันสิเป็นกอบ่ว่าเป็นต้นเท่านั้นบ่
บ่จ้าเป็นต้นคือ
เออเป็นต้นไผ่ต้นมัน
จ้าต้นไผ่ต้นมัน
มักเกิดอยู่น้ำริมแต่ฟังน้ำบ่
อันนี้มันเคยอยู่นี่ประจำของเพื่อนเลยค่ะ
โอ
แต่ใดมามันอ้ยู่กับกอไผ่
จ้า
พอดีไฟใหม่กอไผ่เนาะ
มันเคยมีเหงามีหากมันอยู่หนีเลยมันบ่มันเลยเกิด
จ้า ลักษณะมันจะเป็นหัวเป็นเงาคือพวกหวานไผ่หวานนั่นเนาะค่ะ เนี่ย ที่น้องอ่อนเบิดละ บุ้ยเท่หลายท่ายืนใส่บ้าค่ำต้นยุค้าค่ะ <laughs> มือบ่ว่างค่ะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งทั้งผู้หญิงค่ะมีนออ่อน
รสชาติรสชาติ
รสชาติจะจืดๆก้อยๆค่ะแต่ว่าสิไป เสริมใส่แกงหน่อไม้เนาะ
อ๋อมื่อนี้ที่แกงหน่อไม้ใส่เอื้องใหม่นะสู้กิน
จ้า ใส่เอื้องไม้นะแล้วก็สิใส่ผักลิ้นแลน ลูกโดดเป็นเป้ในถุงเสื้อเนี่ย
อ๋อ <laughs>
ใส่ผักหอมจากน้อยใส่ผักแข้งจากน้อย ค่ะลักษณะเอื้องไม้นะเนาะ
เนี่ยลักษณะต้นมันนะวะนี่
จ้านี่นะ
นี่ลำต้นค่ะ
ใช่หมดเลย จะเป็นพืชต้นเลี้ยว
มันก็สิเป็นกอไผ่กอมันต้นนั้นต้นไผ่ต้นมันนั่นบ่อ๋อนี่ลักษณะต้นไผ่ต้นมัน
จ้า จะเป็นต้นเดียวแต่ชอบอยู่กันเป็นกลุ่ม เพราะว่าเขาอาศัยยึดหัวคือพวกข้านี่แหละจ้ะ
เป็นต้นเดียว แมนอยู่แมนอยู่วะนี่ นี่
เราหักเอาตะไคร้ไปใส่น้ำ
อืม
ใส่เกียงไว้ใส่น้ำ ตะไคร้แต่เขาชอบอยู่ล้มกลุ่มคือพวกข้านี่นะ หักเอาอีกไม่เปลี่ยนตะไคร้เอ้ย
ต้นตะไคร้เธอปลูกกับแพร่ดีได้บ้าเนี่ย
แมนอ่ะคนงามเหรอ
เรื่องไม้นา
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งสวนนั่นกัน
พี่พรเก็บผักหม ผักขมค่ะผักขม
มาก็จากหน่วยเท่า
3-4 หน่วย
เออพวกผักเหนียวเขามีแต่หน่วยบางงาม มีแค่บอกความคิดและจุดประสงค์กินแล้วนอนเว้นให้ตรงโอ๊ยโอ๊ย
น้ำน้ำน้ำ
เจ้าดึงน้ำคอคอย
โอ้โหนอบักไงตัวนะวะ
ยายอันนี้ ดึงน้ำก็บ่เบิ่งขากัน
เออลืมเบิง บ่เห็นขาน้อยๆ
เกาะขาอีหล่า
โอ้สิตัด
เออน้ำยุม
เอาน้ำยุมจอกน้ำยุมไป
โอ้ โอ้พอดีพุ่นน่ะ
ฟันอะไรเนาะ
เออ ฟันอะไรวะ
ขอประทานอภัยนะไม่น้อย ที่โตคอยขอลากเบิง ฟันเลยวะมันสูงบ่ได้มันเหนียวต้องฟันต่ำ
โอ้มันสูงสูงสูง
มันเจ้า
ทางน้ำออกก้อนแล้วหนู
เดี๋ยวกับคุมตาจ้า
จ้า
น้ำนะ
ไปบ้านบ่วะ
จ้าไม่ใช่บ้าน
น้ำนั่น โอ้ย มือเด้อ มือเด้อ
เอาเป็นอย่าง
หักได้บ่
หักได้บ่มันคา
ต้องฟันก่อน
เออ โอ้ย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 น้ำ
ไปอย่างที่เหยียบอุ้ยเหยียบว่านจ้ะ
โอ้ยอยากซอยเด้อ มีดหัก เธอหักบ่นั่นเออต้องฟันหนามมันออกก่อนวะ
ต้องฟันสะก่อน ฟันตำๆเลย
เอาหน่อไม้ไปแกงกิน
อ๋อฟันยังถือบอกเก่านะแม่
จ้าแม่คนเทียง โอ้ยไม่อยากจะรู้ว่าการหารักกินยากกว่านี้
มีดบ่เข้า
เล็กตี
อ่ะได้แล้วได้แล้ว เออ
พอเนาะ
เอาออกพุ่นน่ะพอเนาะเดี๋ยวก็พอ
พอแล้วบัดนี้
พอบ่พอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วมูเจ้าออกได้อะ ได้กินข้าวน้ำกันป้า
ต้นจักจั่น
พ่อโต้ขอผักคาในเด้อจ้าไปใส่แกงหน่อไม้เอาเหยียบก็ได้รู้นะไม่ยังน่ะ
ก็เฝ้า ก็เฝ้าให้กินแกงเอา ย่างเบิ่งดูน้ำหนักหลายบ่
ลมหมาโอลมหนัง โออันบ่มีเข่าดอก
มีแต่ห้อยคนด้วยน่ะห้อยคนหาไปหาเอาหน่อไม้ด้วยน่ะห้อยคนหาหน่อไม้ด้วยน่ะ
เตี้ย
สิไปเก็บยอดผักขา
เอา ชาตัวเบาไป
โอ้ยมันโลมเติบด้วยนะวะคือบอกโอ้ย บอกย่างข้างๆไป
จักมาที่ไปล่อขอบขอบเพิ่นไปเอาหน่อไม้ด้วยนะห้อยเพิ่นไปเอาหน่อไม้
น้องไปเล่นไปเก็บยอดผักขา ยายบัวร้องไปใส่บุนะ
เอาก็จังว่าพอเห็นขึ้นมาแล้วพอเห็นก็เห็นย้ายยางอยู่ซั่นเด้ไปใส่ซั่นเด้
ไปบ้านแล้วหรือแม่นเราไปถ่าเขาอยู่พุ่นแล้วเนี่ย
บ่แม่นเราสิไปถ่ายอยู่พุ่นหรือพุ่นน่ะ
บอกเราไป
ใส่อย่างนาเตี้ย
ถ่าเถียงนา
แม่นติ
อ๋อ
บ่เห็นแม่อยู่เนี่ย
เก็บยอดผักขาไปใส่แกงหน่อไม้
โอ้หาอีกพอแจงบ่ละน้อย
ค่ะ ทั้งแกงหน่อไม้ทั้งส้มตำนะพ่อ
คุณได้ก่อมันนะคุณเด้
ว่าสิปอกแล้วก็หั่นน่ะ
อย่าฟ้าอย่าฟ้า
ขนาดนั้น
นี่ถากออกถากออกคุณเด้สองก่อนเด้
กอเดียวก็พอ
ลงไว้น้ำลอยแก่ลอยมุมหมองหนองหัวก็วาน หัวก็แช่น้ำออกขึ้นว่านแช่ออกขึ้นหมู่วาน มึงเดินนี่เดิน
มันบ่เกิดมันบ่เข้าอ่ะ
บ่ เกิดดีบ่ได้เฮีย
ว่าสามเอาไหม
ค่ะ
บ่ได้เอาเฮียใส่
ไปกินข้าวเด้อ
จ้าไปละ
บ๊ายบา
ขอบคุณมา
ย
หนูกินหักได้ปะ
นี่ เดี๋ยวจะไป
หักได้น้อยนึงได้แต่ปลายมัน หนูก็ชอบนะมันหวานเนาะ
นี่กัดเบิ่งนั่นอ่อนๆนะแซ่บเด้
แซ่บค่ะ แซ่บว่ะเด่นอ่ะ
มันหวาน
แซ่บแซ่บว่ะเด่น นี่ฉันที่หัก <laughs> ว่าเด่น หนูกินมัน นอตังเกโก้จะเก้ขึ้นหนูกินอัน เธอดินเธอน่ะ น่ะมึงดูมันน่ะ เป็นนอลอยเลย
ทำไมหนูแย่งเราทุกอย่างเลย
หนูเยอะทุกอย่างอยู่แย่ง โยรินนอนนู่นน่ะ
ฮะ
นู่นนอนนู่น
ได้บ่
ของยากปะ
บ่มันบ่มีน้ำแล้ว ยี่ลุ่มเตี่ย
ดีเด้อันนี้บางๆอยู่นะ นั่นแหละ
ลูกปลาไหม <laughs> ลม หนูกินหมดตั้งเนี่ย
หนูกินเบิร์ดมันหวานเนาะ
จ้า
ชิมกินนี่ก็ได้แล้ว
เอานี่ได้นอนนี่ได้ เอาละปัง
หักมันหลาย
เอาบ่เป็นหยัง
มันแก่
นี่บ่นะ
แต่อย่านั่งอยู่ทางไหน
ฮะ ไปเช็คอยู่กับตาแดง คอยเป็นคนมีไฟตัว
พอเก็บใบยะนางค่ะใบยะนาง
เนาะ
เกิดอยู่น้ำนี่
อยู่ตรงนะ อย่านางตา
บ่แมนเด้อใบนั่นนะวะนี่ใบนี้
นี่ไง นี่ไง
นี่ว้านี่
จ้านี่ไงอันนี้ก็ใช่
นี่ว้านี่แม่นบ่เลยนี่เครือยะนางนี่จ้ะ แม่นบ่เลยนี่อ่ะ
เขียวดีนะ
เขียวดีเอารูด
ปัด
<laughs> ใบยะนาง
ป่ะพอแล้ววะ
พอแล้วไป
จ้ะเขียวลุ่มละ
ไปค่ะไปยองยะนางแกงหน่อไม้ค่ะ
พอมันอ่อนแล้วก็คั่นน้ำมันออก
แกงใช่ไหมบวบ
ใส่น้ำมันเขาเนี่ยละจ้า นี่อ่ะ แข้งกับใส่น้ำมันเขาเนี่ยละบวบแข้งใส่พร้อมกันกับบอกพริกลูกโดด ลูกโดดอ่อนๆก็จกมาใส่ในกระดิ่งนะ อันแดงๆมีขี้ผู้ใดว่า ขี้หนูอะ
ขี้หนูเตี๋ย
<laughs> ขี้ดิฉัน <laughs> พี่ใครเนี่ย
ขี้ดิฉัน
พี่ขี้หนู
ซาวเกลือให้หน่อไม้มันอ่อนแม่นบ่
จ้า
เฮาต้มน้ำอย่านางให้เดือดๆเฮาโดยที่บ่ต้องคั่วเนาะ
ค่ะ
เฮาก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะปรุงรสชาติแซ่บขมนิดๆนี่แซ่บเลยว่า
จ้ะ
กับเที่ยงนี่ค่ะ แกงหน่อไม้ไผ่บ้าน ผักคะ เอื้องหมายนาค่ะหน่อไม้น้องวรินทร์คั่นใส่เกลือแล้วเรียบร้อย บักบวบบักแข้งลูกโดด
อย่านางใส่หม้อกันเด้อ
จ้าเดี๋ยวนี้ต้มน้ำยานางให้มันเดือดก่อนค่ะน้องวรินทร์เอาน้ำยานางไปใส่หม้อให้มันเดือดก่อน
น้ำเกลือที่เขาซาวหน่อไม้
จ้าคั่นน้ำเกลือมันออกคั่นความมันหืน
จ้า
ความหืนค่ะความหืน
หลังจากที่ซาวเกลือแล้วนะจ้ารอหม้อเดือดเขาก็ปั้นน้ำเกลือและน้ำหน่อไม้ น้ำหืนของหน่อไม้จ้ะ จะได้แบ่งเบาลดความหืนออกมาเนี่ย
ความเกิดเป็นกับความขมนั่นเนาะ
จ้าความขมความหืนของหน่อไม้เนี่ยนะจ้ะ
จ้ะ
นี่ไง
นาน
หน่อไม้เขาก็ซาวเกลือแล้วอ่อนสิบ่ค่อยมุนค่ะ
มันอ่อนหมายว่า
จ้า
เมื่อกี้ไปจับมาก็อ่อนเนื้อหน่อไม้อ่อนๆแห้งสดๆสิแห้งโอ้ยรสชาติหวาน
ค่ะ อันนี้ก็เททิ้งเลยค่ะ
เดือดแล้วเนาะ
อาจารย์มาค่ะ
โอ้หน่อไม้น้ำมันอย่านางเดือดไหม
น้ำยานางเดือดแล้วเอาหน่อไม้ลงเลยนะจ๊ะ ว้าว
แม่
แล้วก็รอหน่อไม้จืดจักหน่อยค่อยปรุงเนาะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าปรุงก่อนหน่อไม้สิจืดซ่าค่ะ เอาต้มหน่อไม้ไว้จักหน่อยน้ำยานางต้มนี่ก็สิเฮ็ดให้หน่อไม้จืดเร็วขึ้น
อ๋อรอเวลาจักหน่อยเนาะ
รอเวลาจักหน่อยค่ะ
ให้หน่อไม้สุกก่อนจักหน่อยค่ะ หน่อไม้เขาจืดเปลี่ยนสีแล้วเนาะ
จ้ะ
น้ำยานางแม่วารินเข้มข้นดีดี
เป็นยานางปลา
เป็นยานางปลา
จะเริ่มปรุงเนาะมันเนี่ยเนาะ ใส่ปลาร้า
น้ำปลาร้า
บ่พอเดี๋ยวเราไปเติม ตามด้วยพริก
ผู้ลางคนบ่ได้กินข้าวก็สิคิดยาก
นางเอกประจำทีมงาน
โอ้ยแม่นแล้วข้าวเที่ยงเด้อน่ะค่ะอาหารเที่ยง แกงหน่อไม้เอามาสดๆมาจากต้น
นิดหน่อยอ้าวลืมใส่ผัก <laughs> เดี๋ยวผักกัน นี่ผักก็มีหลายอย่างค่ะนี่มีบวบ มีเอื้องหมายนา ลูกโดด มะแข้งน้ำค่ะ เดี๋ยวเราผักสุกค่อยผักขาดตบท้ายนะจ๊ะ โอ้เอาไปได้ผักขมมาใส่อีกเนาะ แซ่บผักขม
กลิ่นหอมออกมาแล้ววะ
เดี๋ยวรอสักครู่
รอสักครู่ค่ะรอสักครู่
พอผักยุบเราก็เตรียมปรุงเลย โอ้ยน้ำยานางงามเนาะ
เนี่ยผักของยอนในกระดามเนี่ยเพิ่งขาวลูกปลาเข่งพุ่นน่ะ
รอสักครู่โอ้ยตาย รีบใส่ปลาร้าปลาร้าร้อนเป็นไงนี่ ไฟก็เป็นใจเป็นใจ
เนาะ
ตามด้วยผักคะจ้ะ โอเคเลยป่ะเนี่ย เอ้า ชิมรสชาติ
ขาดบ่ได้ ความแซ่บความนัวก่อนสิปรุงลงจากเตา รสชาติ แซ่บหลาย
แซ่บค่ะ
แซ่บหลายค่ะ เดี๋ยว
ให้ชิมค่ะ
ให้ชิมก่อนเนาะค่ะเนาะ ชิมก่อน
จ้ะ เสน่ห์ปลายจวัก หาคนจะรักยากจังเลย
เอามา ตักมานะ
โอเค
ตักเลยค่ะ
แซ่บใช่ปะ
แซ่บๆ มาเด้อค่ะ ผู้ทั้งไกลทั้งไกลมากินนำกัน โอ้ย สะออนหลายว่า
แกงป่าหน่อไม้มื้อนี้สุดยอด สดน้ำฮ้อนๆ มัน
เนาะ
ต่อมน้ำลายทำงานแล้วค่ะ ขออนุญาตอื่นน้ำลายแป๊บนึง